สวัสดีครับ มาเบิ่งทุ่งนาตอนเช้าๆ กัน เป็นนาข้าวเจ้านะครับ ปีนี้หว่านเอาครับ เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าหอมมะลิ 100% เด้ครับ กินแล้วก็นุ่มละมุนในปาก หอมมากเลย ข้าวพันธุ์นี้นะครับ ตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากเลย อยากนอนอยู่ทุ่งนาจักมื้อสองมื้อเลยเด้นี่ครับ เบิ่งนี่เปียงลมพัดวิววิว ปลิวไสว โอ้ บรรยากาศเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเปียง